สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นก็มานาพ่อเฒ่าอีกแล้วเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็คือดีแฮงแฮงนี่เนาะ ฮำฝนมาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อเช้านี้ฝนตกแฮงแฮงเนาะ อยู่ในหมู่บ้านนุ่นกะฝนตกในประมาณ 3 มื้อแล้ว ที่แบบว่าฝนตกแด่ ตกแด่เอื้อนแด่นะพี่น้อง ก็คือมื้อนี้ยังตกอยู่ยกๆแยกๆเนาะ แต่ว่าตอนเช้านี่ตกแฮงแล้วมันเอื้อนมา ก็คือเฮาไปเก็บโตเม่ามาแล้ว ตอนเช้านี้เฮาได้โตเม่าเนาะ นี่เฮาเก็บใส่กระป๋องเนาะ ก็คือเฮาสิมาใส่กับดักนกเนาะ มาซอกอยู่หากินนั่นเองพี่น้อง ก็คือจะมาใส่กับดักนก ก็จะเป็นครั้งแรกของนุ่นเลยที่จะมาใส่กับโตเม่านี่ นุ่นบ่ฮู้ว่าสิถืกบ่ถืก เพราะว่านุ่นเองก็บ่เคยใส่เนาะ เพราะว่าแต่ละเทื่อเฮามาใส่ เฮาจะใส่เป็นโตแม่เนาะ กับดักนกของเฮาก็เป็นโตเก่าของเฮาหั้นแหละ นี่เฮาก็จะมีประมาณ 21 หลัง ประมาณนี้เนาะ 21 หลัง คันว่ามื้อหมานเฮาก็จะได้อยู่ประมาณ 10 โต มื้อบ่หมานนี่ก็บ่ซ่างว่าเนาะ แต่ว่านุ่นเองก็บ่เคยใส่กับดักที่แบบว่ามันใส่เม่าแบบนี้นะ เฮาใส่แต่โตด้วงเนาะ แต่ละเทื่อเฮาใส่แต่โตด้วง แต่มื้อนี้บังเอิญฝนตกหนัก แล้วก็โตเม่ามันผุดออกแถวใกล้ๆเฮือนหั้นเนาะ ชาวบ้านมาเก็บหุ้มกัน มาเก็บบักหลายๆ นุ่นเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ ไปเก็บเนาะพี่น้อง แล้วก็หลังจากฝนเอื้อนนี่ อู้ เห็นเขาเจ้าเป้ถุงพี่น้อง เป้ถุงก็น่าจะไปใส่กับดักคือนุ่นนี่แหละ เป้ถุงผู้ใดก็ไปทางไผทางมัน <laughs> มื้อนี้บ่แน่ใจว่าสิหมานบ่หมาน เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดเนาะ นุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะ ไปใส่กับดักนกของเฮาเนาะ ก็อยู่แถวนาพ่อเฒ่านี่แหละ เพราะว่านกมันก็บ่มักอยู่แถวตึบเนาะ มันก็แถวอ้อมแอ้มนี่แหละ ถืกบ่ถืกก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง นุ่นก็เป็นครั้งแรกในการใส่โตเม่าเนาะ ใส่กับดักเม่า อ้าย บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกมาน่ะ หมอกหายกริบ หมอกควันหายกริบพี่น้อง อากาศสดชื่น หายใจแบบเต็มอิ่มเต็มปอดเนาะ ฝนยังตกยกๆแยกๆอยู่ ฝนพรอย มื้อเช้านี่ตกรอบหนึ่งแฮงๆ แล้วก็มาเซา แล้วก็ตกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เซา รอบนี้ก็มา นุ่นย่างมากางคันฮ่มมาเนาะ ก็จะมาใส่กับดักนี่แหละ แถวนี้แหละพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทางหน้า ความอากาศดีบ่ให้ว่าพี่น้องเอ้ย เริ่มต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มเขียวละ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้คือเฮาก็สิมาใส่ ก็บ่ได้ไกลแล้วก็บ่ได้ไกลเนาะ ก็แถวใกล้ๆแถวนานี่แหละ เป็นฮั้วเป็นสวนของพ่อเฒ่า เฮาสิใส่แถวนี้เพราะว่าก็ได้ยินเสียงนก แต่ว่าอันมาฮอดก็คือน้าสาวเขาเจ้ามาก่อนเนาะ เขาเจ้าว่าตอนเช้านี้อยู่พี้ก็ออกบักหลายโตเม่า แต่บ่แน่ใจว่าสิถืกบ่เนาะ ก็มาลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง เพราะว่าปกติเฮาก็ใส่แบบซี้อยู่แล้วหั้นนะเนาะ หาอยู่หากินยามนี้ โอ้ย <laughs> ຊິລົ້ມປະແລ້ວ ຊິໄດ້ນົກກັບອັນຕົວເອງຊິບາດນີ້ບໍ່ຮູ້ເດີນີ້. ນີ້ສຽບແຖວນັ້ນກ່ອນ ຕັດໄມ້ອັນນີ້ກ່ອນເນາະ. ລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຄີຍໃສ່ເນາະ ບາງເທື່ອອາດຈະໝານ. ໂອ້ຍ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ເດ້ ໃສ່ 20 ຫຼັງຖືກ 30 ຊິໄປຮູ້ເນາະ. <laughs> ຂີ້ໂມ້ໄວ້ກ່ອນ ຂີ້ໂມ້ໄວ້ກ່ອນ. <laughs> ນີ້ກໍເໝືອນເດີມເນາະ ເຮົາຊິໃສ່ນີ້ກໍເອົາຕົວເມົາອອກມາຕົວໜຶ່ງກ່ອນ ລອງ. ໂອ້ຍ ຄືຫຼາຍແທ້ວະ. ໂອ້ຍ ມັນຊິບິນປະແລ້ວຕິນີ້. ນີ້ ບໍ່ ຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ເຮົາກໍຈະມາໃສ່ຢູ່ນີ້ ໂອ້ຍ. ບາງເທື່ອເນາະ ນົກມາຈັບແຖວນີ້ພໍດີເຫັນ. ເອົາ ຮຽບຮ້ອຍ ໄປໃສ່ທາງລຸ່ມຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຄືເຮົາມາເຫັນບ່ອນທີສອງແລ້ວ ນຸ່ນກໍໄດ້ເອົາຜ້າແບບວ່າມາອະນາໄມເນາະ. ບ່ອນນີ້ກໍຄືເຮົາຈະມາໃສ່ບ່ອນທີສອງແລ້ວນີ້ ເຮົາໃສ່ເມົາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ມັນຍາກໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາໃສ່ເມົາເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຢ້ານປີກມັນຊິຫຼົ່ນ. ຄັນວ່າປີກຫຼົ່ນກໍຄືຢ້ານນົກຊິບໍ່ເຫັນຫັ້ນນະເນາະ. ໄດ້ຄ່ອຍໃສ່ ໄດ້ຄ່ອຍຈັບ ໄດ້ບໍ່ຄືຕົວດ້ວງເດ້ເນາະ. ນີ້ ເໝືອນເດີມ. <laughs> ຢ້ານແຕ່ປີກມັນຫຼົ່ນ ໂອ້ຍເນາະ. ເດ ມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ ປີກມັນ ເຮີ້ຍ <laughs> ເນາະ ເຮົາກໍຊິຈັບລົງໄປ. ດຽວນຸ່ນຈະຂໍອະນຸຍາດເນາະ ໄປໃສ່ໄປເລື້ອຍໆ ແລ້ວຕອນມາຢາມນີ້ ຊິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງວ່າຊິຖືກນົກບໍ່ ເພາະວ່ານຸ່ນເອງກະຕື່ນເຕັ້ນໄດ໋ ຫາກະເຄີຍມາໃສ່ ແລ້ວກະມັນເປັນໂຕທີ່ນ້ອຍໆ ເບິ່ງເດ້ ປີກມັນຊອຍໆຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ນີ້ ແຄ່ນີ້ນົກກໍມາເຫັນແລ້ວເດ້ ເດ້ເນາະ. ດຽວຊິເປັນແນວໃດເນາະ ນຸ່ນກໍຊິພາພີ່ນ້ອງມາຢາມບຶດໜຶ່ງນະເນາະ. ໄປໃສ່ກັນຕໍ່.
นี่เนาะพี่น้อง ก็คือตอนนี้ก็จะไปยามกับดักแล้ว เพราะว่าเฮาก็ใส่ตั้งแต่ตอนเช้าเนาะ ตอนนี้น่าจะประมาณ 4-5 โมงแล้ว 4-5 โมงแลง เพราะว่าบ่มีโมงเนาะ แต่ว่าฮู้แต่ว่าเฮากินข้าวเนาะ เฮามาพี้ เฮามานั่งกินข้าวก็ถ้าโดนเติบ นอนก็ <laughs> คือเก่าเนาะ จนแบบ โอ้โห พี่น้อง มันโดนเติบเนาะ ก็เลยแบบว่าสิพาพี่น้องไปยาม คันมันแม่นแนวสิถืก มันถืกแล้ว แต่ว่าคันบ่ถืกเนี่ย แสดงว่ามันก็นกได้กินอิ่มตอนเช้าแล้วมันก็บ่มากินอีกหั้นนะ เพราะว่าน้าว่าตอนเช้าหั้นลาวมาแล้วลาวเห็นอันโตแมงเม่าหั้นนะ มันออกหลายเนาะ อยู่แถวนี้หั้นนะ ออกหลายๆ แต่ว่าตัวเองก็ไปเบิ่งฮูบ่อนใดมันออกหั้นนะ แต่ก็บ่จวบ แต่ว่าเห็นออกหลาย มันบินแล้วนกก็กินหลายหั้นนะ แต่ว่าเฮามาใส่นี่ เฮามาตามหลังเนาะ บ่ฮู้ว่าสิถืกบ่ถืก แต่ก็ลองไปเบิ่งไปลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ อันนี้ต้องแม่นได้ลุ้นอย่างเดียวเนาะ คันว่าบ่ลุ้นนี่บ่ฮู้ได้ ต้องเบิ่งวิดีโอให้จบ จึงจะฮู้ว่านุ่นได้นกจักโตแม่นบ่ ไป เฮาสิไปยามอยู่เทิงพุ้นแหละ พุ้น เทิงพุ้น ว้าว โอ้ย เห็นอันดำๆ มันคิดว่างู ไปพี่น้อง ไปยามแล้วได้นี่ ทำอิดนุ่นใส่ทางลุ่มพุ้นขึ้นมา แต่ว่าเดี๋ยวนี้นุ่นสิยามทางเทิงนี่ลงไปลุ่มเนาะ บ่ฮู้สิถืกบ่ถืก ไป กริ๊ว โอ้ย ย่านแต่สิพลาดสับหัวพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกแยกๆ แยกๆ เด้ เบิ่งแต่ใบบอนหั้นอยากฮู้ ฝนตกนะ โอ้ย หลังทำอิดนี่ก็บ่ถืกแล้วพี่น้องเอ้ย เด้ แมงเม่าบ่อันนั้นเนาะ บ่เด้งดึง บ่บินยาบๆ นะ บ่ถืกเด้ จังนี้ เรียบร้อย ปิวว่าง่ายเนาะ ไป ไปเบิ่งหลังที่สอง โอ้ย ฝนก็บ่หยุดบ่เซานี่ ฝนตกแฮงอยู่เด้พี่น้อง เด้ สิเปียกหมดละ โอ้ย อยู่นี่คือว่าแมงเม่าบ่หนิงบ่ติงพี่น้อง โอ้ย จังซี่ก็บ่มีแล้วเนาะ โตใดสิมากินนี่ เด้ นกก็บ่เห็นเด้ เด้ เด้ คันว่ามีนกมากินมันก็ไวแท้ โอ้ ซุมหน่อหวานนี่น่าจะออกนะ ก็บ่ออกเทื่อ ซุมหน่อหวานนี่นี่ บ่ถืกซ้ำ โอ้ ฝนตกจั่งนี้บ่ถืกแหละ นี่ ฝนใส่ซี้เนาะ เห็นแมงเม่าเฮาทั้งปีกขาดทั้งหยังนี่ เด้ นี่แมงมาต่อก็ไวอยู่ เอาแนวใดบัดนี้ หาอยู่หากินสิบ่หมาน โอ้ย อุตส่าห์ลงทุนหำฝนตั้งแต่บ้านมา <laughs> ย่างขึ้นเมือแถวเทิงพุ้น โอ้ย เบิ่งบ่อนตัวเองขึ้นมาแล้วเสียวพี่น้องเอ้ย สูงโพด โอ้ย บ่ได้แล้วแมงเม่านี่ เด้ มีนกมามันก็บ่กิน มันบ่บินแด่ แล้วก็ปีกมันอยากหายเบิด ฟ้าลมแฮง ฝนตกอีก ไป พยายามต่อ ไป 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 เมื่อไหร่สิได้แล้วมันเฮ็ดไป ป้าพี่น้อง ขึ้นมาบักสูงๆ พุ้น เห็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านน้อยๆ เลียบตามแคมทางเนาะ บางเทื่ออยู่กล้องอาจจะบ่เห็น เพราะว่ามันไกล มันมุมไกล โอ้ย ไป พยายามต่อ บ่ถืกหยังอีก โอ้ยเนาะ แนวใดบัดนี้ สิได้แนวอยู่แนวกินอยู่บ่นี่ ว้าว <laughs> ถืกนก นี่ เรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ย หากะถืกหลังทำอิดพี่น้องเอ้ย สาขึ้นมาเทิงภูนี่เลย ป้า นกเป็นฝูงพุ้น เฮาคือบ่ถืกว่ะ พุ้น พุ้น โอ้ คือหลายแท้ ยังบ่ได้ตัวเองแล้วว่า มาใส่ล้าๆ เนาะ เพราะว่าคันว่าใส่ด้วงบางเทื่ออาจจะถืกหลายฮู้ แต่ว่าอันนี้เฮาลองไปใส่ตัวเม่า แมงเม่า เพราะว่ายามนี้ก็ปกติแล้วเขาเจ้าจะใส่แบบนี้ ใส่แมงเม่า เพราะว่าฝนตกมาแล้วก็เก็บแมงเม่ามาใส่หั้นน่ะ แต่ว่าเฮาใส่บ่ถืกสูตรพุ้นเนาะ บ่ฮู้แหละ เราบ่ถืกนะ ย่างได้ระมัดระวังพี่น้องเอ้ย ย่านสิล้มฟาดหัว สั่นบัดนี้นะ เมื่อกี้ย่างขึ้น เดี๋ยวนี้ย่างลงพี่น้อง โอ้ย ลั่นแท้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ซ้ำ โอ้ น่าจะแม่นนกมันมาตอดหน่อยหนึ่งอะเนาะ ลั่น บ่ได้ซ้ำ เห็นแล้วมันก็ตื่นเนาะ คันว่ามันฟาดจังซี้ พุ้นนกบักหลายเป็นแก๊งเป็นฝูง เฮาก็บ่ถืกว่ะ นี่เฮาจะไปยามแถวลุ่มนี้ อ๋อ เห็นนกบักหลายมันเลาะซอกกินตามนั่นนะ ว่าจั่งใดเนาะ ຢ່າໄດ້ ລົ້ມນີ້ຮອດ ລົ້ມຢູ່ນີ້ຮອດຫ້ວຍເດ້ <laughs> ປິວ ສັ່ນ. ໂອ້ຍ ເມົາໄປແລ້ວ ແຕ່ນີ້ຍັງຢູ່ນີ້. ນົກກິນໄປແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ເມົາ ຍັງເຫຼືອແຕ່ອັນນັ້ນກັບດັກ. ໄປຕໍ່ ບໍ່ລືມແລ້ວຕິຂ້າງຫຼັງ. ຍ່າງມາເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ຖືກແລ້ວບໍ່? ຢູ່ຫັ້ນຖືກແລ້ວບໍ່? ແມ່ນແຕ່ອັນໂຕເມົາໄປແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ກັບດັກ ມັນຈະໄດ້ປຽກໝົດແລ້ວເນາະ. ເຮົາມາໃສ່ແລ້ວຝົນຕົກໃສ່ມັນກະໜັກເດ້ນີ້ ໄປບໍ່ມາຫຍັງແຫຼະ. ໂອ້ໂຫ. ເອົາ ເອົາ ໂອ້ຍ ກ່ອນຊິໄດ້. ໄປ ໄປ ໄປກັນຕໍ່. ວ່າເຫັນໜໍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນໜໍ່ເດ້. ໂອ້ຍ ຜ່າຂຸດກ່ອນ ລຸ້ນນີ້. ຢາມນົກບໍ່ໄດ້ ນົກຂຸດໜໍ່ບັດນີ້. ໂອ້ຍ ເກືອບບໍ່ໄດ້ແນວກິນ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍ ຍັງດວງໜຶ່ງລອງ. ຜ້ານີ້ວິເສດໄດ໋ນີ້ ຂຸດໄດ້. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ແນວກິນ ອ່ອນ ບໍ່ຂຸດແລ້ວເສຍດາຍໜໍ່. ໂອ້ ບໍ່ຖືກບໍ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ເອີຍ ມາອີກແລ້ວ. ເມົານີ້ແບບບໍ່ນິ່ງບໍ່ຕິງເລີຍພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງໃກ້ໆເລີຍເນາະ. ມັນໂຕຫຍັງຈະມາກິນນີ້ ຈັ່ງນີ້ ຝົນຕົກໃສ່ອີກເນາະ ຕາຍແບບເດ້. ຂະໜາດເຮົາເອົາຜ້າໃສ່ຈັ່ງຊີ້ກໍບໍ່ນິ່ງບໍ່ຕິງຫຍັງ ບໍ່ມີຫຍັງແມງຫຍັງກິນແລ້ວເນາະ. ວ້າວ ຖືກບໍ່ເນາະ ເລາະຊອກກັບດັກນີ້ກໍແມ່ນຈະໄດ້. ໂອ້ ໂອ້ຍ ເຫັນແຕ່ໄກ <laughs> ພີ່ນ້ອງ ຖືກນົກ. ໂອ້ຍ ຖືກແບບຫ້ຳຝົນເດ້.
ໄດ້ລະ ສອງຕົວລະ. ໄຄໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໃສ່ທັງຫ້ຳຝົນແດ່ ຍາມມາຢາມຫ້ຳຝົນອີກເນາະ ບໍ່ຖືກຈັກໂຕນີ້ບໍ່ໄດ້ໄດ໋ເນາະ ມື້ໜ້າບໍ່ມາອີກ. <laughs> ເວົ້າບ່ອນຊິບໍ່ມາເນາະ ປານວ່າເວົ້າຄູ່ນົກ. ໂອ້ຍນະ ລຸ່ມນີ້ມັນຖືກແລ້ວນີ້ ເຫັນແຕ່ໄກ. ມັນໜັກອັນຝົນຕົກແລ້ວ ເບິ່ງເດ້ ເມົາເປັນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ມັນຊິຖືກຫຍັງ. ຖືກແລ້ວບໍ່ ຢູ່ລຸ່ມນີ້ຖືກແລ້ວບໍ່? ວ້າໂລ ບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມົາອັນຍິງຕິ່ງໄດ້ຢູ່ນີ້ ແຕ່ບໍ່ຖືກ. ປຽກໝົດເລີຍ. ມາເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ອັນນີ້ກໍບໍ່ຖືກອີກແລ້ວ. ບໍ່ແມ່ນອື່ນດອກ ບໍ່ໂທດໃຜ ບໍ່ໂທດແມງເມົາ ບໍ່ໂທດຕົວເອງ <laughs> ເພາະວ່າເຮົາມາໃສ່ແລ້ວຝົນມັນຕົກເນາະ ມັນຍ້ອຍໆ ຊີ້ ປີກແມງເມົາມັນຖືກຝົນແລ້ວມັນກໍເປັນແບບຊີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ມັນຫຼາຍອັນທີ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂອ້ໂຫ <laughs> ໄດ້ລະ ບໍ່ຖືກຫຍັງ. ໄປຕໍ່. ໂອ້ ຜັກເນົ່າງາມແທ້ຫວາ. ພໍ່ເຖົ້າປູກຖິ້ມ ບໍ່ໄດ້ເກັບຂາຍ ເບິ່ງດູ. ໂທ້ ຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດມັດ 5000 ເດ້ ຜັກເນົ່ານີ້. ໂອ້ ໄປ ຖືກແລ້ວຕິ ຖືກແລ້ວຕິ. ໂອ້ຍເນາະ ບາດມື ບໍ່ຖືກຫຍັງເນາະ. ເໝືອນເດີມ. ຄັນແບບຝົນຕົກແລ້ວມັນເອື້ອນມາແລ້ວເຮົາກໍໄປຢາມ ຝົນຕົກເອື້ອນມາແລ້ວເຮົາໄປໃສ່ແລ້ວຝົນບໍ່ຕົກເລີຍຫັ້ນນະ ມັນຈະຖືກ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເອື້ອນມາແລ້ວກໍໄປໃສ່ ໄປໃສ່ຝົນຕົກໃສ່ນີ້ ໂອ້ຍ ມັນໄປບໍ່ມາແລ້ວ ນີ້. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ມີແວວຢູ່ເດ້ເນາະ ແມງເມົາໄປແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ກັບດັກ.
ມາເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມືກໍເຈັບເນາະ. ໂອ້ຍ ນີ້ ບໍ່ຖືກຫຍັງ. ຄັກຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະ. ໃສ່ຍາມແດດມາກໍຄືຊິຖືກນົກ. ຍ່າງມາເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ນົກໄດ້ຫຍັງເນາະ. ໂອ້ຍ ນີ້ຖືກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ໂອ້ຍ ສະພາບນົກກໍມອມແມມໝົດ ປຽກ. ດູ ຝົນຕົກເນາະ. ຍ່າງມັນໄປແລ້ວອະ. ໂອ້ຍ ທາງມັນໄປກໍຍາກ. ໂອ້ ເກັບໝາກແຂ້ງຂົມໄປເລື້ອຍ. ຫາຢູ່ຫາກິນພີ່ນ້ອງ ຍາມໄປ ຫາຢູ່ຫາກິນໄປ. <laughs> ວັນນີ້ນະ ແມງເມົາໄປນະ ຍັງເຫຼືອແຕ່ນົກ <laughs> ຍັງເຫຼືອແຕ່ກັບດັກ <laughs> ຍັງເຫຼືອແຕ່ນົກ ຫຼອນ <laughs> ຄວາມມັນບໍ່ຖືກ. <laughs> ໂອ້ຍ ບໍ່ຖືກຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍໂລະໃສ່ແຖວສູງເນາະ. ຄັນເມື່ອກີ້ເຮົາໃສ່ແລ້ວຝົນບໍ່ຕົກນີ້ ມັນໜ້າຈະຖືກຫຼາຍ. ໂອ້ ເບິ່ງນົກກໍຫຼາຍໆ ແຕ່ວ່າໃສ່ປຸບຝົນຕົກປັບເນາະ ຕົກແບບແຮງໆຫັ້ນນະ. ວ້າໂທ້ ຍາມມາເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ. ວ້າຍ ບໍ່ຖືກອີກລະເດ້. ເບິ່ງສະພາບນີ້ ຝົນຕົກເດ້ ມັນປຽກໝົດຈັ່ງຊີ້ ມັນຊິມີນົກຢູ່ໃສມາຈັບເນາະ. ແດດໜຶ່ງ ໃຫ້ວ່າ ໂອ້ຍ ກ່ອນຊິຢາມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຢາມແລ້ວໆ ດຽວນີ້ນະ ຊອກບ່ອນພາພີ່ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນ ໄດ້ນົກຫຼາຍເກີນ. ເອີ ບ່ອນນັ່ງນີ້ກໍຄັກເນາະ ທາງຫຼັງນີ້ ເບິ່ງເດ້ <laughs> ເບິ່ງນຳກັນເນາະ ນົກໄດ້ຫຼາຍບໍ່? ໂອ້ ຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ກິນບໍ່ໝົດແຫຼະນົກນີ້. <laughs> อุตส่าห์เก็บแมงเม่าแต่เช้าเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ย แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 โอ้ 18 หลังบ่ถืก <laughs> ถืกนกในมื้อนี้ อันนี้ผลงานในการมาล่านก <laughs> ในมื้อนี้ นกคือแบบน้อยแท้น้อยว่าพี่น้อง ก็คือแบบนกตากฝนอีก บ่แม่นนกน้อยธรรมดา นกตากฝนเนาะ ธรรมดาซะที่ไหน <laughs> ตื่นเช้ามา มาเก็บเม่าแต่เช้าเนาะ อยู่เฮือนบ่ว่าเนาะ โอ้ย พี่น้อง ผิดหวังอีกแล้วเนาะ มาซอกอยู่หากินแล้วก็มันเป็นตาหัวอีก <laughs> เพราะว่าเฮาตั้งใจมาเนี่ยมันก็ไกลได๋ แล้วบัดนี้ขี่รถมาก็บ่ว่าเนาะ ขี่รถบ่ได้ เพราะว่าทางมันบ่ได้เนาะ ฝนตกจังซี่หั้นนะ เฮาก็ย่างมาตั้งแต่เฮือนพุ้นเด้ ผลงานในมื้อนี้เนาะ กินคนเดียวก็บ่อิ่ม <laughs> นกน้อยเนาะพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้กะหมานนกเนาะ หมานนกสามโต นกหากเกิดใหม่เนาะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ก็คือนุ่นก็สิได้ไปเลาะเก็บผักเก็บหมี่ แล้วก็สิได้กลับเฮือน เพราะว่ากะฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้วเนาะ ก็สิมืดสิค่ำ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย โอ้ย ฝนก็ตกเนาะ